การหารทศนิยมด้วยจำนวนเต็มอย่างตัวอย่างที่ 1 62.24 นะครับ หารด้วย 4 อันนี้เป็นจำนวนเต็มใช่ไหมครับตัวหาร เวลาเขียนเราก็เอาตัวตั้งก็คือ 62.24 เนี่ยมาเขียนไว้ด้านใน เหมือนกับเราหารยาวนะครับ 4 ที่เป็นตัวหารก็มาไว้ด้านนอกตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็พิจารณาครับตัวหารของเราคือ 4 ดูจำนวนที่ เป็นส่วนเต็มนะที่เป็นส่วนเต็มก็คือ 62 นี้ ดูหลักแรกก่อน หลักแรกคือ 6 4 หาร 6 เนี่ย 4 คูณอะไรใกล้เคียงกับ 6 ถ้าเราดูสูตรคูณแม่ 4 ก็ 4 คูณ 1 ได้ 4 แต่ถ้าเป็น 4 คูณ 2 จะมีค่าเป็น 8 8 นี่จะเกิน 6 ถูกไหมครับ ดังนั้นเราต้องรับ 1 นะ ก็จะรับ 1 ที่ผลลัพธ์ เวลาเขียนต้องให้ตรงหลักตรงนี้นะครับ 4 1 เป็น 4 ทีนี้ก็ลบกันลงมา 6 ออก 4 ก็ได้ 2 ใช่ไหมครับ ชัก 2 ชักแค่นี้ก่อนก็ได้นะครับ หรือจะเขียนมาหมดเลยก็ได้ ต่อไปพิจารณาต่อไป 4 คูณอะไรได้ 22 ครับทีนี้ ก็จะรับ 5 ถูกไหมครับ 4 5 ได้ 20 นะครับ ตรงนี้ เขียนหลักให้ตรง นี่ก็ลบกันลงมาอีก พอลบลงมาก็ได้ 2 แล้วก็ชัก 2 4 ลงมา จุดครับ นี่ก็ตรงกันพอดีนะ ตรงตำแหน่งพอดี ทีนี้พิจารณาต่อไปว่า 4 คูณอะไรได้ 22 นั่นก็คือต้องรับ 4 5 ถูกไหมครับ จะได้ 20 เราก็รับ 5 ก็ได้ 20 เมื่อลบกันลงมาก็ 24 นะครับ ต่อไปก็พิจารณาอีกว่า 4 คูณอะไรได้ 24 นั่นก็คือ 4 6 ก็ต้องรับ 6 นะครับ เท่ากันพอดี เศษจึงเป็นอะไรครับ เป็น 0 นะตรงนี้ ดังนั้นผลหารที่เราจะได้ก็คือ 15.56 นั่นเองนะเราก็จะได้คำตอบตรงนี้คือเท่ากับ 15.56 ครับ ถ้านักเรียนคนใดมีทักษะในเรื่องของการท่องสูตรคูณนะครับ 4 ของเราเนี่ยเป็นตัวหารถูกไหมครับ เราก็จะนำ 4 ไปหาร 6 ก่อนนะครับ ก็ 4 4 1 ได้ 4 ใช่ไหมครับเนี่ยก็จะเขียนลงไปเป็น 4 1 ได้ 4 ถ้าลบกันลงมาก็จะเป็น 2 เป็น 22 ต่อไปก็ 4 5 ได้ 20 นะครับ ไล่ลงมา ก็เศษ 2 จุดให้ตรงนะครับ ต่อไปก็ชัก 2 4 ก็ 4 5 ได้ 20 อีก ก็ชักลงมาเป็น 2 4 4 6 ได้ 24 ก็เศษเป็น 0 ลงตัว ดังนั้นผลลัพธ์ที่เราได้ก็คือ 15.56 นั่นเองนะอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ ถ้าเราชำนาญในเรื่องของสูตรคูณนะครับ